ถ้าเกิดลูกค้าอุปกรณ์เก่า เราก็อาจจะต้องเปลี่ยนหรือว่าดูหาอุปกรณ์ใหม่ หรือว่าอยู่ในมุมอับอะค่ะเนี่ยอาจจะต้องย้ายตัวอุปกรณ์นะคะออกมาในพื้นที่โล่ง ก็อาจจะเกิดขึ้นได้หลายปัจจัยนะคะ เช่นอุปกรณ์ที่ใช้มานานแล้วค่ะอาจจะเก่า หรือว่าเป็นคลื่นรบกวนของคลื่นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะคลื่นไมโครเวฟคลื่นสัญญาณโทรศัพท์ หรืออาจจะรบกวนจากคลื่นสัญญาณ Wi-Fi ของบ้านข้างๆ ก็เป็นได้ค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าอุปกรณ์เก่า เราก็อาจจะต้องเปลี่ยนหรือว่าดูหาอุปกรณ์ใหม่ ซึ่งทางร้าน TP-Link เราอะค่ะ ก็มีจำหน่ายให้เลือกมากมายเลยนะคะ ลูกค้าก็สนใจก็แวะเข้ามาได้ค่ะ หรือว่าถ้าเกิดอุปกรณ์นะคะมีความที่อาจจะใหม่อยู่แล้ว หรือว่าอยู่ในมุมอับอะค่ะเนี่ยอาจจะต้องย้ายตัวอุปกรณ์นะคะออกมาในพื้นที่โล่งเพื่อที่จะให้สัญญาณนะคะมันขยายสัญญาณได้ครอบคลุมมากขึ้น ไม่สัญญาณอ่อนไม่ดับนะคะ หรือว่าอีกตัวช่วยหนึ่งก็คือถ้าเกิดย้ายไม่ได้จริงๆอะค่ะ ก็ต้องหาตัวขยายสัญญาณมา connect ร่วมด้วยอะค่ะ เพื่อช่วยให้สัญญาณมันขยายครอบคลุมมากขึ้น ถ้าท่านใดสนใจสินค้า TP-Link นะคะ แวะขึ้นมาติดตามสอบถามได้นะคะ ร้าน TP-Link ชั้น สี่ Fortune Town ค่ะ